ไอ้ยองค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะเอ้ยตื่นเต้นเวอร์ครั้งนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าการ reaction ครั้งแรกนะคะ reaction นะคะเพลงเออต่างๆนานาคือแบบอยากทำรายการนี้มานานมากคือแบบเราชอบดูไงเมื่อก่อนเออแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแต่แบบเออพอนึกถึงแบบการดู reaction มันก็แบบอยากทำตามแล้วแบบตอนนี้ก็มีโอกาสได้ทำนะคะเพราะว่าไหนๆไอยูก็ปล่อยเพลงละจริงๆแล้วจะทำตั้งแต่เพลงก่อนหน้านี้ละเพลงไอของไอยูนะคะแต่พอดีว่าเมื่อวานไอยูปล่อยเพลงพอดีก็อ่ะมาเลยละกันไหนๆก็ได้ไหนแล้วก็ทำเลยละกันนะคะเพลงนี้เพลงชื่อว่าอะไรอ่ะฮอนฮอน Holssi เหรอ Holssi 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 นะคะ something like that อุ้ยตื่นเต้นอ่ะคือจะ react ยังไงอ่ะคืออยากอยากทราบคืออยากทราบว่ามันต้อง react ยังไงนะคะทุกคนเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะเผื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เรามี react ต่อต่อไปเออไม่รู้จะ react ยังไงไม่รู้จะ react ถูกต้องหรือเปล่าเอางี้มาเริ่มเลยมามาคือตื่นเต้นอ่ะแล้วเพลงคือประมาณนี้นะคะจะได้ไม่ดังมากเนาะโอเคมาค่ะเราจะ react ไปด้วยกันนะคะโอ้ตื่นเต้นคือไอยูเหรอไอยูไอยูอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะเอออากาศอุ้ย flash flashback เว้ยคือความไอยูคือมันทำให้นึกถึงเพลงบีบีกับเพลงบูมเนาะดนตรีคือรอดดนตรีคือรอดเอออุ้ยมีมีความแบบขนขนน่ารักอะ
자리 남아도 한참
แม่ไอยูสวยมากเฮ้ยตัวนี้น้องชื่ออะไรไม่รู้แต่แบบไอยูชอบไอยูชอบตัวเนี้ยไอจีนางก็ตั้งนางก็ตั้งอ่ะคือจึ้งอ่ะ
다 예쁘게 줄지어
แม่
난 기억하는 필래 What a tiny little
อุ้ยถูกพอมากจุดจะนะหลอดเออแล้วยูผมสั้นเวอร์คือจึ้งอ่ะเอางี้เออไปยูอ่ะโอ้วายลดมากแต่คือจะหยุดตรงนี้เหรอเอออุ้ยยูอ่ะรอดคือเจิ้งเอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะชอบอ่ะที่ไหนอ่ะเอออุ้ยสไตล์นี้อุ้ยแม่ใส่เสื้อคู่เหมือนกันเลยใส่เสื้อคู่เหมือนกันเลยซึ่งอุ้ยบีดคือบีดรถอ่ะเพลงมันตุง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 อ่ะเหนือปะเหนือปะแกโอ้ย เพลงมันแบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปอ่ะ
혹시 나의 안부를
สวยเวอร์ สวยเวอร์
있거든 전해줘.
อุ้ยแอบเท่แอบเท่เบาๆแม่อยู่น่ารักมาก
You say who?
ใส่ โอ้รถ
Fly. You say who? And I
เพลงนี้น่ารักมาก เพลงนี้คือแบบน่ารักอ่ะ น่ารักมาก
You say who? I may fly.
เจิง
You say who?
เจิง
And I fly.
อ่ะเซ็กซี่อ่ะความเซ็กซี่ความ เสื้อแบบโชว์องค์โชว์เอวอะไรอย่างงี้ อุ้ยฟังได้เรื่อยๆนะ อะไรดีฟังครั้งแรกก็คือเข้าหูแล้วนะ พูดอุ้ยเซ็กซี่มากอีตอนเห็นข้างฉากข้างหลังเดี๋ยวคือเซ็กซี่ก่อน ซึ่ง
그리 만만치 않아도 엄살은 뒤로
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกรอบนึงเดี๋ยวจะค่อยดูความหมายอีกรอบนึงนะ
다시 쉬울 확률은
ว่าความหมายคือแปลว่าอะไรตอนนี้เราดูแบบเร็วๆก่อน
탈탈 털어줄게 모두
อ๋อเมื่อกี้คือเป็นนี่หรอว่าวที่ไอยูเล่นหรอ
구태여 인사하고 갈래. Make up be with ya.
เจิงเจิ ง
See see ya.
สวยสวยมากเลย สวยอ่ะ อ้าวหลุดยังไงคะคุณน้า แล้วก็ปล่อยแล้วก็นี้หรออุ้ยจบแล้วหรอ จะมีตอนเพิ่มอีกไหมตอนท้ายยังไง บินไปเก็บว่าวไหมคะยังไงคะคุณน้า อ่ะแล้วก็อย่างนี้เลย feel บอลลูนยักษ์ หมดแล้วถือว่าจึ้งนะพูดชอบอ่ะคือเพลงฟังได้ตลอดเลยอ่ะเอางี้คือแบบ ชอบมากไอยูไอยูคือน่ารักมากค่ะคุณน้าไอยูคือน่ารักมากคือไม่ไหวอะเพลงก็คือน่ารักเอางี้ฉันดูอีกรอบหนึ่งนางนางน่าจะมีเอ่อซับไทยให้แล้วปะแก่เฮ้ยมีซับไทยอ่ะอุ้ยจบจบเจ๊งจบแต่คือนางใส่เออคือ เอ็ม วี นี้คือใส่ความที่แบบที่ไอยูชอบมาด้วยคือตัวเนี้ยเป็นตัวการ์ตูนที่ไอยูชอบน่ารักคือจึ้งอ่ะคือเพลงก็น่ารักอ่ะคือโอ๊ยคือดีปะแล้วไอยูก็น่ารักมากผมสั้นผมใจไอยูสวยมากชอบฉากหนึ่งฉากฉากที่เต้นเต้นกับเด็กอ่ะอันนี้มีความแบบเท่อ่ะคือแบบรอดเนาะไอยูเซ็กซี่มากซึ้งใจมากสวยแล้วตรงนี้คือสวยมากไอยู สวยอ่ะคือแบบชอบอ่ะโอ๊ยแม่อยากได้หน้าแบบเนี้ย ไอยูคือสวยมากถูกต้องอ่ะอันนี้คือถูกต้องเกินโลดอาจจะร้องไห้ว่ะไม่ได้นะวิกทิมตาเวอร์ love ค่ะทุกคนอืมเป็นไงคะ react คือไม่รู้จะ react ยังไงคือจริงๆอยากแบบอยากหยุดดูแล้วพูดด้วยนะแต่แบบมันฟังเพลินไปหน่อยมันฟังเพลินเกินตรงนี้คือชอบอ่ะแต่ยังไม่รู้ว่าความหมายคือความหมายความหมายคือความหมายอะไรเพราะว่าไม่มีแปลไทยให้ค่ะตอนนี้นะคะแอบเศร้านิดนึงเออเออ react ครั้งแรกตื่นเต้นนะเนี่ยเอางี้นะก็คือแบบงงๆนิดนึงเออแต่ก็จะมาทำเรื่อยๆนะคะเผื่อมีแบบเอ้ย เอ็ม วี อื่นๆเพลงอื่นๆที่เราอยากมา react ให้ดูนะคะทุกคนเอ อก็เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเออก็ครั้งแรกก็งงๆนิดนึงนะคะคุณนาเออยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ไอยูสวยมากที่สุดไอยูคือที่สุดซึ่ง